สวัสดีค่ะ
เริ่มจากซ้ายก่อนไหม
สวัสดีค่ะครูจ๋าค่ะ รับบทเป็นครูฝึกสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวค่ะ รับบทเป็น เพื่อนอองตองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ รับบทเป็นโมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออองตองค่ะ รับบทเป็นคนที่สืบคดีของการตายของโมค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ยูเล่นเป็นครูนะคะที่โรงเรียน
สวัสดีครับท่านหนึ่งเป็นผอครับ
สวัสดีครับ ชื่อมาร์คครับ เป็นพ่อน้องโมครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟอร์ครับ เป็นตำรวจครับ
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์ครับ รับบทเป็นพีพีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเสภาครับ รับบทเป็นนัทครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ รับบทเป็นแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ รับบทเป็นพลอยค่ะ
มันก็ยากขึ้นด้วยค่ะ ด้วยความที่แฟนคลับเราอยากจะชมซีซั่น2แล้วก็เลยอยากทำให้เนื้อหามันเข้มข้นขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นค่ะ ตื่นเต้นดี
มีบทท้าทายหลายฉากของทุกๆคน เป็นบทใหม่ที่แต่ละคนยังไม่เคยเล่นอย่างเช่น ครูฝึกสอน
ค่ะ
ลูกจ๋าบอกหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ที่จะ
ร้ายมาก ร้ายมากร้ายมาก
จะต้องเป็นสาวครูฝึกสอนใช่ไหม
เปรี้ยวมาก
ต้องเปรี้ยว ซึ่งปกติก็คือฉีกแนวไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
ปกติร้ายแต่ไม่เปรี้ยวใช่ไหมไม่เปรี้ยว
ก็ต้องบอกว่ายากตั้งแต่ก่อนถ่ายขณะถ่ายแล้วก็หลังถ่ายเลย ก่อนถ่ายก็คือตั้งแต่กระบวนการที่เราคิดบท เพราะมันต้องวางแผนกันเยอะมากๆค่ะว่ามันจะต้องเขียนยังไง ขณะถ่ายก็ยากในเรื่องของการแสดงที่เราจะต้องหาจังหวะอารมณ์ที่มันหนักๆแล้วก็หลังถ่ายในเรื่องของการตัดต่ออีกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยยากกว่ามากๆครับ
เริ่มจากผอ.กันให้เกียรติอาวุโส
ยากทุกฉากเลย
ยากทุกฉาก
มันต้องปรุงแต่งตัวเองแบบฝืนธรรมชาติ แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้
ส่วนของแม่ยูนี่บทครูนี่ค่อนข้างยากตอนที่โดนตำรวจลากไปกับโดนผอ.ลากเข้าห้อง คือครูนี่แบบเจ็บตัวตลอดเลยแล้วก็จะได้แผลตลอดแม้กระทั่งฉากที่อยู่ในโกดังโดนปิดตาปิดปากเราก็ต้องบิวอารมณ์ตัวเองให้ได้ในลักษณะที่ว่าโดนขังมันยากมากค่ะกว่าจะผ่านได้อะคือเสียงแหบมากเลย
ตั้งแต่ซีซั่น1เราจะแบบว่า EP 1เราจะเป็นดูเรียบร้อยแต่ว่าพอยิ่งผ่านไปเวลามาขึ้นเราก็จะต้องแบบแรงขึ้นเรื่อยๆมาเลยทำให้เราแบบจะต้องมีฉากตบตีเยอะแล้วก็เจ็บตัวเยอะค่ะเหมือนแม่เลย
ส่วนของโมนะคะที่ยากที่สุดสำหรับโมโมพยายามบิ้วอารมณ์ตัวเองมากตอนที่โมเล่นกับผอ.ค่ะรู้สึกว่ามันต้องบิ้วแล้วก็บิ้วอีกค่ะเหมือนมันส่งซิกกันยังไม่ได้ตอนซ้อมบท ยากมากสำหรับโม
ของบัวก็น่าจะยากขึ้นตรงที่ต้องร้องไห้บ่อยมากมีแต่คนบอกว่าทำไมทุกฉากมีแต่ร้องไห้ร้องไห้ <laughs> แล้วก็ต้องบิวอารมณ์ตัวเองให้ร้องไห้ออกมาค่ะ
ของจ๋าก็จะเป็นฉากตบค่ะ ตบกับอองตองแล้วก็จะมีอุปสรรคกระโปรงฉีกด้วย
มีกระโปรงฉีกแบบ ก็คือศอกเวลาจะแบบพี่เราพี่จ๋าผลักจริงด้วยนะปึกศอกลง
ทุกอย่างสมจริงหมดเลย
เจ็บจริงค่ะ
เจ็บทุกคน
เล่นจริง
ทุกคนจะเจ็บหมดเลย
เล่นเสร็จแดงหมดทุกคนเลยค่ะ
ส่วนของพลอยนะคะ น่าจะเป็นตอนที่เล่นกับอองตองอะเพราะว่าตอนนั้นนะคือต้องเคาะประตูแบบหลายหลายเทคมาก เจ็บมือมากๆเลย แล้วก็ต้องชักอีกอะหน้าคือแดงหมดเลยอะ
ค่ะส่วนของโบนะคะที่เล่นเป็นแป้ง โบไม่ค่อยมีฉากที่มันจะดูยากสักเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องเป็นคนที่แบบ เล่นให้มันชัดว่าแบบเฮ้ยเรามองสิ่งนี้อยู่คนดูก็จะได้เห็นตามในสิ่งที่เรากำลังมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของนัดยากทุกซีนเลยครับ ถ้าสมมติว่าให้เลือกยากที่สุดน่าจะตอนที่ฆ่าโมครับที่เป็นซีน flashback ทุบโมอะไรเงี้ยเราต้องมาหาเหตุผลให้กับตัวละครว่าโอ้ทำไมเขาถึงต้องทำขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยแล้วมันแบบว่าเหนื่อยมากในความรู้สึกเหนื่อยร่างกายปล่อย energy ไปสุดมากๆครับ
สำหรับผมนะครับรับบทเป็นพีพีก็ท้าทายดีครับก็มีทั้งฉากที่เป็นนักสืบบ้างแล้วก็ฉากรุนแรงบ้างมีฉากร้องไห้บ้างแต่ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นพี่เสภาพี่แป้งแล้วก็พี่ๆที่ร่วมงานกันต่างคนก็ทำหน้าที่ได้สุดยอดมากเลยครับสนุกแล้วก็ท้าทายดีครับ
สำหรับฟอร์ดนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รับบทเป็นตำรวจนะครับแล้วก็มันจะมีความตึงเครียดในส่วนของการสืบสวนสอบสวนซึ่งปกติเราไม่ใช่คนที่แบบขรึมอะไรประมาณนั้นนะครับต้องแบบกดตัวเองให้เสียงโทนต่ำยังไงทำยังไงให้มันดูน่าเชื่อถือ แล้วก็มีหลายๆซีนครับที่ต้องแบบ ทำให้ดูแบบเป็นคน bad bad หน่อยประมาณนี้ เพราะว่าปกติแบบเป็นคนดีอยู่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ
สำหรับมาครับรับบทเป็นพ่อโม ถ้าเด็กๆติดตามตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวละครพ่อโมก็ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ถือว่าเป็นบทที่ยากเพราะลดน้ำหนักไม่ทัน ครับ ตามนั้นครับแค่นี้ครับผม
คนที่เล่นกับพี่มาก็คือต้องเจ็บตัวแบบพี่บัว
เจ็บค่ะเจ็บจริง
คนเล่นเองเจ็บจริง
ตำรวจยังโดนเลยครับชาย
พี่เสกระเด็นเลย
แบบหนูโดนเหยียบเท้าเต็มๆเลยอะ
ทุก
ทุก EP
น่าจะทุก EP
ทุก EP
ทุก EP
บอกเลยว่าซีซั่น2นี้สนุกทุก EP ค่ะพลาดไม่ได้
จริง ค่ะ
อย่างตอนถ่ายนี่เราแต่ละคนไม่รู้นะคะ ว่าผู้กำกับจะให้เราแสดงอะไร รู้แต่ว่าแต่งตัวมา แล้วก็ทำตามแค่นั้นเองเราจะไม่รู้ล่วงหน้าว่าเราจะไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าวันนี้เราจะเจ็บตัวขนาดไหนรู้แต่ว่ามาแล้วก็เจ็บตัวนิดนึงทุกคน
นิดนึงเราจะนิดนึงนิดนึงนิดนึง หนูว่าแบบว่ามันสื่อถึง คนทุกๆคนว่าเราแบบเราไม่ได้ใช่คนดีแบบ100%แล้วก็ไม่ใช่คนแย่100%แบบเหมือนทุกคนยังมีความดีและไม่ดีอยู่ในนั้นแบบอาจจะบางคนอาจจะมีความลับที่ไม่อยากบอกใครหรือว่าเขาอาจจะมีปมอยู่ในนั้นก็แบบเหมือนเขาจะพยายามสื่อออกมา
น้องตอบมาแล้วไม่รู้จะตอบอะไร
คิดว่า ความอันตรายที่มาจากความสัมพันธ์ของเพื่อนอะไรเงี้ยครับจริงๆมันก็มาจากแต่ละตัวบุคคล แล้วแต่ละตัวบุคคลมาจากไหนก็มาจาก background ชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยครับซึ่งเราต้องการจะบอกคนดูว่าทำอะไรเราต้องทำอย่างมีสติมีเหตุผลอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผลของการกระทำมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ใช่ทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องหาวิธีการจัดการในทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราให้มัน ถูกต้องถูกศีลธรรมถูกกฎหมายอะไรเงี้ยครับ
นี่ต้องถาม คนดูแล้วมั้ง
อ้าวคนดูแล้ว
ต้องดูยอด
ยอดวิว
ใช่
คอมเมนต์มาในคลิปนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่าอยากดูซีซั่น3ต่อหรือเปล่า
น่าจะดูเดือดกว่าเดิม
ใช่
แรงกว่าด้วย
รู้สึกว่าถ้ามีซีซั่นหน้าทุกคนจะต้องเจ็บตัวมากๆแน่นอน
มากกว่านี้
มากกว่านี้
ก็รอลุ้นกันต่อว่ากระแส การตอบรับของ FC ทุกคนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากมีซีซั่น3ก็ติดตามต่อไปแล้วก็แม่จะบอกว่าตัวละครทุกตัวในซีซั่น2เนี่ยล้วนเป็นตัวละครที่เราสมมติขึ้นมา เราไม่ได้อ้างอิงจากใคร แล้วก็ไม่ใช่เป็นชีวิตใคร เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงตัวละคร ในการแสดง แนะนำว่าไม่ควรทำตามนะคะ เป็นเพียงการแสดง บางบทเนี่ยเราอาจจะสื่อถึง ความรุนแรงนิดนึง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงนั้นนะมันเกิดมาจากเหตุอะไร แล้วผลสุดท้ายของความรุนแรงเป็นยังไง นะคะ เราแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ว่าไม่ควรทำตามนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ซีซั่น2นะครับ1 ล้านวิวทุก EP แล้วก็มีซีซั่น3แน่นอนครับ ไปปั่นไปปั่นหน่อย
ขอบคุณมากนะครับ